คดีน้องชมพู่ชาวบ้านบูมน้อยยูทูบเบอร์แฉตัวตนลุงพลไม่ดีอย่างที่คิด กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ สี่สิบสี่ ปีถูกออกหมายจับ สาม ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย สาม ขวบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะถูกส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนสภ.กกตูม ซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น นางสาวเมนามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่า ย้อนกลับไปในอดีตช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปประมาณ เจ็ด เดือน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านของตาชาญ ในวงพูดคุยมีผู้ใหญ่นิ่มเป็นสักขีพยาน และนั่งพูดคุยด้วย เพราะทุกคนพูดถึงการแก้ไขปัญหาการทำธุรกิจด้วง แต่เมื่อมีการพูดคุยไปสักระยะหนึ่ง พบว่าลุงพลเกิดอาการ อารมณ์ฉุนเฉียว ยกโต๊ะกลม กลางวงพลิกคว่ำ ไปโดนนิ้วเท้าของน้าแตจนได้รับบาดเจ็บ และในการพูดคุยในคืนนั้น คนที่ส่งเสียงดังมากที่สุดก็คือลุงพล ส่วนคนอื่นเงียบไม่ได้โต้เถียงอะไร ส่วนพฤติกรรมของลุงพลที่ชาวบ้านมักพบเห็น คือลุงพลเป็นคนไม่รักเด็กมากขนาดนั้น เพราะเด็กในหมู่บ้าน เข้าใกล้หรือไปยุ่ง เจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจหรือทักทายหยอกล้อกับเด็ก ยกเว้นน้องชมพู่เพียงคนเดียวที่ลุงพลจะอุ้ม ตนจึงมองว่าเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ลุงพลเล่นด้วย อีกทั้งลุงพลเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ส่งเสียงดัง โดยเฉพาะในหมู่บ้านหลายครั้งที่มีคนจัดงานวันเกิด ลุงพลก็ออกมาโวยวายด้วยความไม่พอใจ เพราะเปิดเครื่องขยายเสียง จนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ บูมน้อยยูทูบเบอร์เปิดเผยว่า หลังจากที่ตนได้ทราบข่าวว่าลุงพลได้รับการประกันตัว ตนก็รู้สึกเป็นกังวลมากๆ รู้สึกเป็นห่วง พ่อแม่น้องชมพู่ ป้าถอนพระอาจารย์บุญมา พ่อแบม และพยานคนอื่นๆ เกรงว่าจะได้รับอันตรายเพราะลุงพลเป็นคนอารมณ์รุนแรงเมื่อโกรธ แล้วจะเงียบ ตาแดงและกัดฟัน จะไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา ที่ผ่านมา ตนเคยไปถ่ายทำช่อง YouTube ที่บ้านลุงพล ก็เคยเห็นลุงพลโมโห ด่าอุ๊บวิริยะ แม้ตนจะอยู่ในกระท่อมห่างจากบ้านลุงพล กว่า หนึ่งร้อย เมตร ตนก็ยังได้ยินเสียงของเขา อย่างไรก็ตามตนสังเกตว่าพฤติกรรมของลุงพล ทั้งทำร้ายนักข่าว และไลฟ์สด ท้าต่อยกับตนนั้น ทำให้เชื่อว่าลุงพลเป็นคนอารมณ์รุนแรงมากๆ คดีน้องชมพู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขระบุว่า ได้ทำตามพยานหลักฐาน รวบรวมแล้วไปขอหมาย ก็ต้องดำเนินการตามนั้น ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม จริงๆ หลักฐานมีการพูดกันเยอะแล้ว ถ้าไม่มีพยานหลักฐาน ตำรวจขอหมายไม่ได้ และตำรวจจะขอหมายตามพยานหลักฐานเท่านั้น ข้อหาก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี ข้อหาหลักๆมีอยู่ สาม ข้อหา คือ พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยศาลจังหวัดมุกดาหาร ออกหมายจับ ณ วันนี้มีการออกหมายจับหนึ่งคน บอกได้แค่นี้ แต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะได้ออกหมายจับต่อไป ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันตลอดมา ไม่ได้ทิ้งไปไหน พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าว พลตำรวจเอกสุวัฒน์ยังฝากถึง ครอบครัวและแม่น้องชมพู่ว่า ทีมตำรวจเรารับปากไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุด ซึ่งเราก็ทำตามสัญญาแต่มันยังไม่จบ เราก็จะทำต่อไป ฝากสังคมเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ คดีนี้ก็คือคดีฆาตกรรม ความซับซ้อนหรือไม่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่แตกต่างจากเรื่องอื่น คือการไต่สวนบนโลกโซเชียล ซึ่งเคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่ง ตอนคดีที่เกาะเต่า ครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้ว ผมไม่อยากจะเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนหลายท่าน ติดตาม จนเสพติด กินไม่ได้นอนไม่หลับ อาจจะเพราะว่าภูมิคุ้มกันในเรื่องของโซเชียลไม่พอ และสังคมเราเกิดปรากฏการณ์ประหลาดๆ คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล ออกมาให้ความเห็นว่า คดีดังกล่าวตนเชื่อว่าคนร้ายเป็นเครือญาติ ของน้องชมพู่ ส่วนเส้นขน ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ได้เพราะเส้นขนสามเส้นที่เจอบนศพเด็กนั้นจะชี้ชัดว่าคนคนนั้นเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายและมีความสนิทสนมกับน้องชมพู่ดังนั้น ผบตร.จะมีคำตอบให้สังคมอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามความสำคัญของบุคคลเข้าเครื่องจับเท็จซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดป่าภูผาแอกบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารถือเป็นบุคคลที่ยืนยันว่าลุงพลมารับครูบารัตน์ และเป็นบุคคลที่ ได้ยินลุงพลพูดว่าน้องชมพู่หาย ส่งพระเสร็จจะกลับมาตามหาขณะที่พ่อแบมหนึ่งในพยานที่เข้าเครื่องจับเท็จถือเป็นพยานปากเอกที่เห็นลุงพลไม่ได้อยู่ในสวนยางแม่น้องชมพู่ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีมีข้อสังเกตว่าพยานรายนี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะจำเวลาคลาดเคลื่อน ส่วนนางดอนแม่ครัววัดป่าภูผาแอก เคยให้สัมภาษณ์ว่า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เห็นลุงพลมาที่วัดแต่เจ้าตัวจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้ นอกจากนี้ครูบารัตน์ วัดป่าภูกะโล้นยังเป็นพยานที่เดินทางร่วมกันกับลุงพล ไปที่วัดป่าภูกะโล้น ทีมข่าวสอบถามข้อมูลจากพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้มอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าการที่พบเส้นขนสามเส้นสื่อความหมายว่าอย่างไรบ้างและทำไมเส้นขนเพิ่งปรากฏ อาจจะมีการยัดหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่าต้องมาดูกันว่าเส้นขนนี้ได้มาตั้งแต่ตอนไหนหากได้มาตั้งแต่ตอนแรกๆที่ทำคดีแสดงว่า หลักฐานมีจริงซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ว่าเส้นขนนี้เข้ากับใครตนยอมรับว่ากระบวนการนี้ใช้เวลานานมากจริงๆบางคดีที่ตนทำห้าปีเพิ่งออกก็มีแต่จากประสบการณ์ของตนเส้นขนดังกล่าวอาจจะนำไปเป็นตัวบ่งชี้กับพยานหลักฐานอื่นๆก็ได้ อย่างสมัยก่อนตนทำคดีหนึ่งไม่เจอหลักฐานอะไรเลยยกเว้นก้นบุหรี่พอไปตรวจ DNA เจอเป็นของคนไหนก็ต้องไปสืบกันอีกว่าคนนี้อยู่ไหนตอนเกิดเหตุปรากฏว่าจากพยานหลักฐาน อันนี้ก็ชี้ชัดอีกว่า คนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุคดีน้องชมพู่นางนรินทร์เงินนามหรือแม่ถอนอดีตสหายคนสนิทของนายชัยพลเปิดเผยว่าเรื่องของการออกหมายจับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรอคอยมานานยอมรับว่า เป็นเรื่องที่พูดยากและไม่เคยคิดเหมือนกันว่าลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่เพราะที่ผ่านมาทั้งการออกค้นหาเบาะแส การไปดูในสถานที่ต่างๆลุงพลก็มีส่วนร่วมทุกครั้งตนจึงคาดไม่ถึงว่าหมายจับจะออกที่ลุงพล แต่ทั้งนี้ต้องเคารพในพยานและหลักฐานที่มีของตำรวจหากย้อนกลับไปการค้นหาเบาะแสน้องชมพู่ในแต่ละครั้งรวมถึงในวันที่เกิดเหตุตนมีโอกาสได้เจอกับลุงพลและยังมีโอกาสไปส่งพระในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารด้วยกัน ลุงพลก็ไม่มีอะไรผิดแปลกทำตัวปกติ ตนก็ยังให้กำลังใจและบอกไปว่า เด็กคงไม่ไปไหนไกลเดี๋ยวกลับหมู่บ้านไปก็ไปช่วยกันค้นหาซึ่งก็ไม่คิดว่าผลสุดท้าย จะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่อย่างไรก็ตามตนก็ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นมากไปกว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหมายจับเพราะยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจ ที่คนใกล้ชิด คนใกล้ตัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ตนเสียใจที่ไปการันตีปกป้องคนผิด และสุดท้ายแล้วก็มาเป็นแบบนี้ ภายหลังนายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ออกจากหมู่บ้านกกอกเมื่อช่วงกลางดึกและโผล่เข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อพบกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนั้น